เพื่อช่วยกลุ่มที่ติดอยู่ในวิกฤตหุ้น หนุ่มหล่อมาญี่ปุ่นกับกลุ่ม วางแผนที่จะรับคำสั่งซื้อในราคาลดที่ต่ำมาก ต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่โต๊ะเจรจา เมื่อวานนี้จูโนเป็นผู้นำ MA Composition กองเซ็นสัญญากับบริษัทเกม เข้าสู่กลุ่มแชนเรน อุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซทางทหารเปิดประตู แต่วันนี้ราคาหุ้นกลุ่มร่วงกระทันหัน หลังจากที่จูโนได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ รู้ว่าเป็นนักข่าวที่ตีพิมพ์บทความ ที่กล่าวถึงในข้อความ บริษัทจักรยานในเครือแชนเรนกรุ๊ปไม่สามารถระบุได้อย่างราบรื่น หากบริษัทยังไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้ในอนาคต จะลากกลุ่มแชนเรนลงอย่างมาก ถึงกับทำให้กลุ่มล้มละลาย หลังจากที่ประธานาธิบดีทราบข่าว หาผู้บริหารหลี่ทันที และประธานบริหารวูที่ดูแลบริษัทจักรยาน ดูประธานาธิบดีอย่างรุนแรงเพราะไร้ความสามารถ ประธานาธิบดีวูปกป้องตัวเอง ตลาดจักรยานซบเซาหลังเกิดโรคระบาด ประธานาธิบดีคิดว่าประธานาธิบดีกำลังแก้ตัว อยากรู้ตอนนี้ฮัน สะพานแม่น้ำเต็มไปด้วยคนหนุ่มสาวที่ขี่จักรยาน หลังจากได้รับการฝึกฝนจากประธานาธิบดี ประธานาธิบดีวูบ่นเรื่องความคับข้องใจต่อหน้าผู้บริหารหลี่ ตอนแรกฉันซื้อบริษัทจักรยานแห่งนี้กับผู้เชี่ยวชาญ นอกจากนี้บริษัทยังมีแผนกปฏิบัติการอิสระ ตอนนี้ไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่สงสัยตัวเอง กับอิดแต่ไม่อยากรับผิดชอบ ด้านหนึ่งต่อหน้าประธานาธิบดี พยายามหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบของตนเอง ในทางกลับกันเขาหัวเราะเยาะประธานาธิบดีวูลับหลัง คิดว่าเวลาที่ดีที่สุดผ่านไปแล้ว หลังโรคระบาดคนรวยยุ่งกับการไปเล่นต่างประเทศ คนที่ไม่มีเงินกำลังยุ่งอยู่กับการหาเลี้ยงชีพ ใครยังมีเวลาปั่นจักรยาน ดังนั้นบริษัทจักรยานจึงไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้อย่างแน่นอน จูโนและกลุ่มของเขาได้ทำการวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน ที่จริงแล้วไม่ใช่ว่าไม่มีใครขี่จักรยาน แต่คนส่วนใหญ่ขี่จักรยานร่วมกัน จักรยานของกลุ่มมีราคาแพง ใช้สำหรับการแข่งขันของผู้เล่นหรือสำหรับมือสมัครเล่นที่ร่ำรวย ส่งจักรยานมืออาชีพ ต่อหน้าจักรยานที่ใช้ร่วมกันราคาต่ำ สูญเสียตลาดและความสามารถในการแข่งขันโดยธรรมชาติ แต่ต่อหน้าท่านประธาน จูโน่ให้คำมั่นสัญญา เขามีวิธีที่จะทำให้บริษัทจักรยานระดับไฮเอนด์ตลาดบรรลุผลลัพธ์ที่ดีขึ้น หลังจากรับภาระนี้จากประธานาธิบดี จูโนนำสมาชิกในทีมไปที่บริษัทจักรยาน หัวหน้าบริษัทจักรยานแนะนำหลายคน จักรยานราคาตั้งแต่ 5 ล้านถึง 30 ล้าน เกือบเท่าราคารถเลย แม้ว่าจะมีราคาแพง แต่วัสดุจักรยานของบริษัทมีความซับซ้อน คุณภาพดีเยี่ยมมาก ชอบนักแข่งรถมืออาชีพเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามฉันได้อ่านตารางการขายแล้ว จูโนค้นพบ จักรยานราคาต่ำสุดไม่ขายดี ขายแย่ที่สุดแทน มันไม่สอดคล้องกับสามัญสำนึก ผู้รับผิดชอบอธิบายว่าสำหรับนักกีฬา ไม่มีใครอยากให้อุปกรณ์ด้อยกว่า ดังนั้นจูโนจึงพบกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหา ราคาเกรดของจักรยานกำหนดโดยวัสดุ วัสดุที่ดีที่สุดคือคาร์บอนไฟเบอร์ รองลงมาคืออลูมิเนียม ราคาที่แตกต่างกันอย่างน้อยล้านระหว่างวัสดุทั้งสอง จูโนเสนอตามนั้น จะขายที่แย่ที่สุด จักรยานที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ขายลดลง1 ล้าน การเหนี่ยวนำนี้ ผู้บริโภคอลูมิเนียมหันมาซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัท ผู้รับผิดชอบเห็นด้วยอย่างยิ่ง แต่การปรับราคาต้องขยายตลาด แต่นอกจากโครงกระดูกในวงการจักรยานแล้ว คุณภาพของเกียร์มีความสำคัญเท่าเทียมกัน ปัจจุบันเกียร์คุณภาพดีที่สุดคือบริษัทในญี่ปุ่น บริษัทมีสิทธิบัตรที่เกี่ยวข้อง นอกเสียจากว่าพวกเขายินดีที่จะจัดหาเกียร์ มิฉะนั้นแม้ว่าบริษัทจักรยานต้องการหาปริมาณการผลิต ยังจินตนาการถึงอากาศที่บางเบา เพื่อโน้มน้าวให้ฝ่ายญี่ปุ่นจัดหาเกียร์ จูโนวางแผนที่จะนำกลุ่มไปญี่ปุ่น หลังจากมาถึงญี่ปุ่น ผู้ชายจากบริษัทเกียร์ พนักงานหญิง2คนมารับที่สนามบิน อย่างไรก็ตามหลังจากได้รับผู้คน พนักงานหญิงบอกเจ้านายว่ารถรับส่งยังมาไม่ถึง เจ้านายตัดสินใจ ขับเองรับแขกจากเกาหลี ขอให้พนักงานหญิงนั่งแท็กซี่กลับ ออกจากความเห็นอกเห็นใจสำหรับพนักงานหญิง เด็กฝึกงานเสี่ยว คุย เลือกเช่ากับพนักงานหญิง และจูโนและเสี่ยว วู แล้วคุยกันเงียบๆในรถข้างหน้า เพื่อลดต้นทุน วางแผนที่จะทำให้ฟันของคุณ บริษัทเราให้ส่วนลดการสั่งซื้อจำนวนมากแก่ฝ่ายเกาหลี ในไม่ช้ากลุ่มธุรกิจต่างประเทศของจูโนและพรรคของเขากับกี ในการประชุม จูโนเสนอ ฝ่ายเกาหลีต้องเพิ่มจำนวนคำสั่งซื้อเกียร์ ประมาณ10 เท่าของสัญญาก่อนหน้า อีกฝ่ายบอกว่าสามารถให้ได้ แต่ไม่สามารถให้ราคาพิเศษได้ เสี่ยววูพูดถึงพิธีสั่งซื้อคู่มือบริษัทเกียร์ ตามคู่มือ ถ้าสั่งเยอะจะได้ส่วนลดให้ค่ะ โดยไม่คาดคิดบริษัทเกียร์ก็ฉลาดแกมโกงไม่แพ้กัน ราคาส่วนลดใช้ได้กับสถานการณ์ทั่วไปเท่านั้น แต่บริษัทจักรยานเกาหลีตอนนี้เป็นสถานการณ์พิเศษ พูดตรงๆก็คือตอนนี้บริษัทจักรยานกำลังขอความช่วยเหลือ บริษัทเกียร์เพิ่งนั่งบนพื้นเพื่อเริ่มต้นราคา จูโนเห็นเคล็ดลับ ถามตรงจุด สถานการณ์พิเศษที่เรียกว่าหมายถึงอะไร เมื่อเห็นสิ่งนี้บริษัทเกียร์ก็เลอะเทอะ โกหกเกี่ยวกับการสนทนาภายใน จูโน่รู้ดี การอภิปรายภายในที่เรียกว่าเป็นการปฏิเสธอย่างสุภาพ หลังจากการประชุมรอบแรกตามคำขอของผู้บังคับบัญชา พนักงานหญิงพาจูโนและพรรคพวกไปเที่ยวภูเขาไฟฟูจิ สถานที่ท่องเที่ยวในท้องถิ่น อาหารหลากสีสันและอื่นๆ เมื่อใดก็ตามที่สมาชิกในทีมต้องการพูดคุยเกี่ยวกับงานหญิง สมาชิกจะเชิญพวกเขาไปชิมอาหาร ขัดจังหวะการสนทนา เพราะความรัก จูโนไม่ง่ายที่จะปฏิเสธ อีกด้านหนึ่งบริษัทเกียร์ก็มีผีเหมือนกัน แม้ว่าจะไม่เห็นด้วยกับราคาส่วนลดของฝ่ายเกาหลี แต่ในความเป็นจริงการดำเนินงานของบริษัทเกียร์ประสบปัญหา ตอนนี้มีลูกค้ามาที่ประตูพร้อมกับคำสั่งซื้อจำนวนมาก พวกเขาไม่สามารถขอได้จริงๆ ตอนนี้คำถามก็คือ บริษัทเกียร์ต้องการเซ็นสัญญาในราคาเดิม จูโนและคนอื่นๆพยายามอย่างเต็มที่เพื่อลดราคา ในที่สุดก็สิ้นสุดวันเที่ยวชมสถานที่ หลังจากกลับถึงโรงแรม ในที่สุดจูโนและสมาชิกในทีมก็มีโอกาสนั่งลง มาเสวนาว่าดีตอนชิมอาหาร เสี่ยววูเก็บหัวใจของเขาไว้ เข้าไปในห้องน้ำและติดต่อกับคนใน อีกฝ่ายบอกว่า ส่วนลดของบริษัทเกียร์จะให้ตามปริมาณ การสั่งซื้อของฝ่ายเกาหลี บริษัทเกียร์ควรให้ส่วนลด 40% ใช่ไหมคะ เห็นได้ชัดว่าบริษัทเกียร์รังแกพวกเขา เป็นคนนอกที่ไม่รู้จัก อยากหลอกให้ซื้อราคาเดิม น่าเสียดายที่โต๊ะเจรจานี้ เห็นได้ชัดว่าบริษัทจักรยานกังวลมากขึ้น จะได้รู้ บริษัทจักรยานจะต้องได้รับคำสั่งซื้ออย่างน้อย 30% เพื่อนำพื้นที่กำไรมาสู่บริษัท บริษัทเกียร์รู้สิ่งนี้และไม่กลัว จูโน่ยังสงสัย บริษัทเกียร์จงใจถ่วงเวลา รอจนกว่าจะถึงเส้นตาย จูโน่ไม่กี่คนที่ทำอะไรไม่ถูก อาจจะตามราคาที่ฝ่ายญี่ปุ่นเสนอเท่านั้น เซ็นสัญญาอย่างเชื่อฟัง และที่แย่กว่านั้นคือ วันนี้ในรถแท็กซี่ เซียวคุยที่ไม่สบายใจถูกพนักงานหญิงหลอก พนักงานหญิงในขณะนั้น บอกว่าจะช่วยคน2-3คนจองรถรับส่งไปกลับ นี่คือการถามเวลาที่เสี่ยวฉุยจะกลับไปประเทศจีน เวลากลับบ้านเป็นเส้นตายสำหรับจูโนและปาร์ตี้ของเขาในการเซ็นสัญญา ตามที่จูโนตัดสิน เพราะรู้ว่าฝั่งเกาหลีเหลือเวลาไม่มากแล้ว บริษัทเกียร์จงใจลาก กลยุทธ์ระหว่างเวลาแฝง โชคดีที่จูโนไม่ใช่มังสวิรัติ เช้าวันรุ่งขึ้นชาววัวชินจงใจตำหนิชาวช่วย ยังจงใจให้พนักงานหญิงของบริษัทเกียร์ เห็นฉากนี้ แน่นอนว่าพนักงานหญิงได้รายงานผู้บังคับบัญชาของเธอทันที จูโนได้เสนอให้พบกับฝ่ายญี่ปุ่นอีกครั้งในวันนี้ เห็นฝ่ายเกาหลีรีบจัดประชุมเซ็นสัญญา บริษัทเกียร์คิดว่าอีกฝ่ายจับเหยื่อ สัญญาว่าจะประชุมทันที การประชุมเจรจาครั้งที่2เนื่องจากเป็นที่ชัดเจนว่าเส้นตายของฝ่ายเกาหลีใต้กำลังใกล้เข้ามา ดังนั้น บริษัทเกียร์ยังไม่ยอมให้ราคาส่วนลด อย่างไรก็ตามจูโนเต็มไปด้วยความมั่นใจ เขารู้ดี กำหนดเวลาสุดท้ายนี้ ยังเป็นของคู่ต่อสู้ จบตอนแล้ว วันนี้มาแล้วค่ะฝากกดไลค์และฝากข้อความไว้ด้วยนะคะ ติดตามช่องดูละครและละครของมีบัก ตอกบัตรเป็นประจำทุกวัน นอนข้าวยิ้มมุมปากทั้งวันบายบาย หนุ่มหล่อวางกลยุทธ์ ใช้ทั้งปัญญา เห็นจะชนะสัญญา คุณรู้ได้อย่างไรว่าภัยพิบัติถูกขัดขวางตรงกลาง ล่าสุดเซ็นสัญญากับเจแปน กี ใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้วและเกิดอุบัติเหตุขึ้นที่จุดเปลี่ยน โดนดุเพราะเห็นเสี่ยวฉุย พนักงานหญิงกวางเลยรู้สึกผิด ใช้ความคิดริเริ่มในการเชิญเสี่ยวคุยออกไปทานอาหารเย็น ขอโทษสำหรับความคิดโบราณของคุณในวันนั้น เวลาคุยเซียวคุยพบว่ากวางเลยจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยในเกาหลีใต้ เป็นศิษย์เก่าของตัวเอง อีก2คนเป็นปีศาจเก่าในทีม ดังนั้นจึงมีหัวข้อทั่วไปมากมาย กวางเลยเปิดเผยกับชาวช่วย กีกำลังจะย้ายไปที่สำนักงานใหญ่ในโตเกียว ภายในทีมยาว เป็นคนที่น่าจะถูกเลือกมากที่สุด ไปที่สมาชิกของสำนักงานใหญ่ แต่ถ้าคุณต้องการบรรลุเป้าหมายนี้ ต้องทำผลงานที่ตระการตา รัฐมนตรีจะเดิมพัน กดดันให้เซ็นสัญญากับบริษัทเกาหลี ปัญหาคือเซ็นแค่ราคาเดิม บริษัทเกียร์มีเงินเพียงพอในบัญชี รัฐมนตรีสามารถบรรลุเป้าหมายการปฏิบัติงาน มันเป็นเพราะเหตุนี้ ในการประชุม2ครั้ง รัฐมนตรีปฏิเสธที่จะให้ส่วนลดแก่บริษัท จักรยาน นอกจากคุยสูตร คืนนั้นกวางเลยพาเซียวคุยไปชิมอาหารท้องถิ่น บอกกันด้วยหัวใจ การสื่อสารระหว่างกันดูจริงใจมาก กลับบ้านตอนกลางคืน กวงเลยสวมของขวัญที่เซียวคุยมอบให้เขา ถุงเท้าแมวน่ารักคู่หนึ่งสำหรับทั้งสอง ของขวัญชิ้นนี้ไม่มีอะไรอื่น มีแต่ใจ หลังจากเรียนรู้เป้าหมายการปฏิบัติงานของรัฐมนตรีจากเสี่ยวฉุย จูโนเรียกหัวหน้าบริษัท จักรยาน หวังว่าอีกฝ่ายจะเพิ่มและจ่ายเงินมัดจำล่วงหน้า นอกจากนี้จะต้องชำระเงินให้เสร็จสิ้นภายในเดือนนี้ ผู้รับผิดชอบรู้สึกเขินอายเล็กน้อย บริษัทไม่มีเงินมากในขณะนี้ จูโนแนะนำให้ผู้รับผิดชอบข้ามแม่น้ำ สิ่งพิเศษตรงไปที่ประธานาธิบดี ส่งใบสมัครสำหรับการสนับสนุนทางการเงินระยะสั้น ทำตามคำแนะนำของจูโน ผู้รับผิดชอบมาที่สำนักงานใหญ่ของแชนเรนกรุ๊ป เจอคนเดียวกับประธาน เรียนรู้ว่าสิ่งที่ผู้รับผิดชอบกล่าวว่าเป็นข้อเสนอของจูโน ท่านประธานตกลงขอทุนทันที หลังจากที่ปัญหาทางการเงินได้รับการแก้ไขแล้ว จูโนได้พบกับรัฐมนตรีของกีเพียงลำพัง สิ่งนี้ทำโดยคำนึงถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรมระหว่างเกาหลีและญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นน่ารัก รัฐมนตรีทราบดีว่าการเซ็นสัญญากับฝ่ายเกาหลีใต้จะเป็นประโยชน์ต่อบริษัท แต่ก็ยังขึ้นเพื่อตัวเอง ย้ายและปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือซ้ำแล้วซ้ำอีก หากสิ่งนี้ถูกรื้อถอนต่อหน้าสมาชิกในทีม เกรงว่าหน้ารัฐมนตรีจะไม่รอด ในระหว่างการประชุมจูโนเสนอ ฝ่ายเกาหลีใต้จะชำระเงินล่วงหน้าในเดือนนี้ เงินฝากสูงกว่าที่ตกลงกันไว้ 10% ข้อเสนอนี้ดึงดูดรัฐมนตรีจริงๆ เพื่อเขา หากบริษัทสามารถบันทึกได้ภายในเดือนนี้ คุณสามารถทำงานให้เสร็จตรงเวลา แต่ในขณะเดียวกันเงินฝากก็เพิ่มขึ้น หมายความว่าราคารวมของคำสั่งซื้อจะลดลง จูโนจึงเสนอให้เพิ่มปริมาณการสั่งซื้อ ตามคู่มือของญี่ปุ่น รับส่วนลด 50% เมื่อปริมาณการสั่งซื้อเพิ่มขึ้น กล่าวอีกในหนึ่งจูโนมุ่งเป้าไปที่จุดอ่อนของรัฐมนตรี รัฐมนตรีต้องการบรรลุเป้าหมายการปฏิบัติงานส่วนบุคคล ต้องเสียสละส่วนหนึ่งของผลประโยชน์ของบริษัท เพื่อลดราคาให้ฝ่ายเกาหลี หลังจากชั่งน้ำหนักแล้ว รัฐมนตรีก็สัญญาว่าจะพิจารณา ณ จุดนี้สถานการณ์ได้รับการพลิกกลับอย่างสมบูรณ์ ก่อนหน้านี้กำหนดเส้นตายสำหรับจูโน ตอนนี้เป็นเส้นตายสำหรับฝ่ายญี่ปุ่น วันรุ่งขึ้นตามความคาดหวังของจูโน รัฐมนตรีสัญญาว่าจะลงนาม เห็นว่าความร่วมมือกำลังจะเสร็จสิ้น โดยไม่คาดคิดผู้อำนวยการโรงงานที่เข้าร่วมการประชุม หลังจากเห็นเนื้อหาของสัญญา จึงไม่ยอมเซ็น ขู่ว่าจะไม่ไว้วางใจบริษัทจักรยานของเกาหลีใต้ เชื่อว่าฝ่ายเกาหลีเปลี่ยนจำนวนคำสั่งซื้อโดยไม่ได้รับอนุญาต เปลี่ยนเนื้อหาของสัญญา บริษัทดังกล่าวไม่น่าเชื่อถือ น่าเสียดายที่ เพื่อจัดการปัญหาอุปสงค์และอุปทาน ฝ่ายญี่ปุ่นกำหนดว่าผู้จัดการโรงงานต้องลงนามในสัญญาเพื่อตกลง สัญญาใช้งานได้เท่านั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงขอโทษจูโนและพรรคของเขา ความหมายระบุว่าผู้จัดการโรงงานเป็นช่างฝีมือไม่ใช่นักธุรกิจ สิ่งที่คุณเห็นคือคุณภาพของผลิตภัณฑ์ เลยนิสัยดื้อ ยากที่จะสื่อสาร จูโนวางแผนที่จะโน้มน้าวให้ผู้จัดการโรงงานรู้สึกเจ็บปวด เป็นที่เข้าใจ พ่อของเนธันเริ่มต้นด้วยเครื่องจักรที่มีความแม่นยำ เมื่อโตขึ้นนิเทงสืบทอดธุรกิจของครอบครัว ในขณะเดียวกันก็สานต่อจิตวิญญาณแห่งงานฝีมือของพ่อ ตามที่รัฐมนตรีกล่าว เนเตงมีบุคลิกที่ดื้อรั้น จูโนและทีมเยี่ยมชมเป็นครั้งแรก แต่เขาไม่ยอมพูดอะไรสักคำ โชคดีที่จูโนสังเกตเห็นว่ามีแผ่นโลหะแขวนอยู่ที่โรงงาน สี่ตัวละครใหญ่ของหัวใจแห่งการทบทวนอดีตถูกจารึกไว้ ในเวลากลางคืนจูโนติดต่อหัวหน้าบริษัท จักรยาน พูดถึงความล้มเหลวในการเซ็นสัญญาในวันนี้ ผู้รับผิดชอบได้ยินคำพูดและเล่าเหตุการณ์ในอดีตให้จูโนฟัง อันที่จริงนอกจากการขายจักรยานแล้วบริษัทจักรยาน และคันธนูและลูกธนูเป็นผลิตภัณฑ์ บังเอิญคันธนูและลูกธนูของบริษัทก็มาจากประเทศญี่ปุ่นเช่นกัน ปีนั้นโรงงานธนูและลูกธนูในญี่ปุ่นมีชื่อเสียงในด้านจิตวิญญาณของช่างฝีมือ น่าเสียดายที่โรงงานไม่ได้รับการจัดการที่ดี บังคับได้แค่ควบรวมกิจการกับเกาหลีใต้ ผู้รับผิดชอบยังจำได้ ตอนเซ็นสัญญา เจ้าของโรงงานญี่ปุ่นบอกพวกเขา ให้แน่ใจว่าได้ทำคันธนูและลูกธนูที่ดีกว่าพวกเขา ได้ยินเรื่องนี้ จูโนจำภาพที่แขวนอยู่ที่บริษัท จักรยาน ผู้รับผิดชอบกล่าวว่า นั่นคือปีที่ลงนาม รูปตัวเองกับเจ้าของโรงงานธนูและลูกธนู จูโน่จำได้ ในภาพเจ้าของโรงงานถือภาพที่เขียนว่าเหวินโล่หัวใจเก่า และมีเด็กชายตัวเล็กๆอยู่ที่มุมของภาพ ผู้รับผิดชอบกล่าวว่า เด็กชายเป็นลูกชายของเจ้าของโรงงาน ได้ยินผู้ส่งสารของเจ้านาย จูโนบินกลับบ้านทันทีเพื่อพบกับผู้รับผิดชอบ เอารูปนี้จากคนที่รับผิดชอบ รอวันถัดไป จูโนกลับมาญี่ปุ่นอีกครั้งเพื่อพบกับผู้อำนวยการโรงงาน เนโท ตรงตอนถามอีกฝ่ายไม่ยอมเซ็น เป็นเพราะมีชื่อผู้รับผิดชอบในสัญญาหรือเปล่า จูโนตัดสิน ธนูนั้น เจ้าของ Arrow Factory เป็นพ่อของเนเธน เด็กชายตัวเล็กๆในภาพคือนีเทงเมื่อตอนที่เขายังเด็ก เนเธนปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญาเพราะความแค้น บ่น พ่อของฉันขายจิตวิญญาณของช่างฝีมือและผู้พิทักษ์ โรงงานธนูและลูกศรแห่งความรู้สึกเก่า ได้ยินคำว่าจูโน ส่งรูปที่ได้จากคนที่รับผิดชอบให้เขา มองพ่อกับตัวเองในรูปเมื่อ 30 ปีที่แล้ว อารมณ์ของความเจ็บปวดภายในเริ่มกระวนกระวายใจมากขึ้น จูโนถามเขาตั้งแต่เขาบ่นเรื่องพ่อของเขา และทำไมคุณถึงใส่แผ่นโลหะนี้เพื่อทบทวนหัวใจเก่า หน้าผากห้อยอยู่ที่โรงงาน สี่คำนี้เป็นความเจ็บปวดภายในของความต้องการของพ่อสำหรับจิตวิญญาณของช่างฝีมือ จูโนเชื่อ พ่อต้องอยากให้ลูกไปต่อ วิญญาณของตัวเอง และอยากให้ลูกออกไปจากที่เป็นของ ชิ้นส่วนของท้องฟ้าของเขาเอง มองภาพเก่านี้ ดวงตาที่เจ็บปวดภายในค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดง เขายังจำได้เมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็ก เองหลังเลิกเรียนทุกครั้ง จะวิ่งไปเล่นที่โรงงานของพ่อ เขาสัญญากับพ่อของเขา โตขึ้นอยากเป็นช่างเหมือนพ่อ 30 ปี ลูกของนิเทงมีเหตุผลเหมือนที่เขาเคยเป็น ต่อหน้าลูกชาย ดวงตาของนิเทงเต็มไปด้วยน้ำตา หวนคิดถึงอดีตสีเหลืองกับพ่อ ตรงกับคำว่าทบทวนของเก่าและเรียนรู้ใหม่ เนโทและพ่อ ลูกชายสามชั่วอายุคนอาจต้องสืบทอด เคารพทางเลือกของคนที่คุณรัก เรียนรู้ที่จะปล่อยวางและเดินอย่างอิสระ จากนั้นจูโนก็ส่งจดหมายถึงเนเธนที่เขียนโดยผู้รับผิดชอบ ผู้รับผิดชอบจดหมายกล่าว เมื่อเขาซื้อโรงงานธนูและลูกธนูของพ่อของเนเธน พ่อเคยวาดเอง ออกแบบคันธนูและลูกธนูให้ตัวเอง แม้ว่าคันธนูและลูกธนูในปัจจุบันจะแตกต่างจากในอดีตมาก แต่หัวใจของผู้รับผิดชอบอยากทำคันธนูและลูกธนูที่ดี ไม่เคยเปลี่ยน ผู้รับผิดชอบเชื่อว่า การซื้อกิจการไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ลบโรงงานพ่อของในต่อ แต่เป็นการสานต่อจิตวิญญาณอันล้ำค่าของช่างฝีมือ หลังจากอ่านจดหมายแล้วเนโทก็ร้องไห้ออกมา นึกถึงใจพ่อ ในที่สุดผู้จัดการโรงงานที่ดื้อรั้นก็ตกลงที่จะเซ็นสัญญา ณ จุดนี้จูโนได้ทำภารกิจนี้สำเร็จอย่างสมบูรณ์ วันที่กลับบ้าน กวงไหลมาที่สนามบินเพื่อดูคนไม่กี่คน ชอยเคยขอให้จูโน่ช่วย หวังว่าจะทำให้กวงไหลตระหนักถึงความปรารถนาของเขา ย้ายไปที่สำนักงานใหญ่โตเกียว กวงไหลปฏิเสธความคิดนี้ เมื่อเทียบกับโตเกียวที่พลุกพล่าน ตอนนี้เขาต้องการที่จะหยั่งรากในเมืองเล็ก ฮะ หลังจากที่จูโนและพรรคพวกของเขาจากไป กวงไหลนั่งที่สถานีเขย่าขาของเขา มองลงไปที่ถุงเท้าแมวที่เท้าของเขา รอยยิ้มที่พึงพอใจบนใบหน้าของเขา และในเกาหลี กลุ่มพ่อค้าและบริการพิเศษกำลังต้ม ชงสภา วางแผนที่จะล้มเหลวในการจดทะเบียนบริษัทจักรยาน ความรับผิดชอบของพิธีถูกส่งไปยังผู้บริหารหลี่ วางแผนที่จะร่วมมือกับผู้บริหารระดับสูงจำนวนหนึ่งเพื่อโจมตี ประชุม ผู้บริหารระดับสูงขอให้ผู้บริหารหลี่อธิบายเรื่องนี้ ผู้บริหารหลีกล่าวว่าตราบใดที่ผลประกอบการดีพอ รายการจะไม่เป็นปัญหา มีแรงกดดันมากมายกับเจ้าหน้าที่พิเศษและผู้บริหารระดับสูง พยายามทำให้ผู้บริหารหลีและจูโน่ที่อยู่เบื้องหลังมันก็จบลงอย่างสมบูรณ์ โดยไม่คาดคิดจูโนมาถึงทันเวลาครึ่งทาง แจ้งให้ทุกคนทราบว่าเพียงพอที่จะเซ็นสัญญากับฝ่ายญี่ปุ่นได้สำเร็จ บริษัทจักรยานวันนี้ รายงานเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่จะออกสู่โลกภายนอก ชั่วขณะหนึ่งที่มุ่งเป้าไปที่ JUNOS และ Brick สิ่งต่างๆและคนระดับสูงต่างก็ท้อแท้ การโจมตีที่ยากลำบากนี้ จบลงด้วยความล้มเหลวโดยสิ้นเชิง จบตอน โอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านั้นกดไลค์และฝากข้อความไว้ได้เลยนะคะ ติดตามช่องดูละครและละครของมีบักตอกบัตรเป็นประจำทุกวัน นอนเข้ายิ้มมุมปากทั้งวัน บ๊ายบาย